เช้านี้เช็คกันหน่อยนะคะ สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพนะคะ ช่วงแก่งคอยสระบุรี เช้านี้เป็นยังไงเห็นตามข้อมูลอาจจะโล่งๆหน่อยยังเช้าอยู่นะคะ ติดตามการรายงานสดค่ะ คุณดุ๊กภูมินทร์สารสมบูรณ์อยู่ในพื้นที่ เชิญคุณดุ๊กค่ะ
เชิญครับ
คุณผู้ชมครับมาติดตามสภาพการจราจรนะครับหลังช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในด้านหลังของผมนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ คือสภาพการจราจรนะครับในช่วงเช้านะครับ ที่บริเวณของถนนมิตรภาพนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่ กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งตั้งอยู่นะครับที่บริเวณของอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งในจุดนี้นะครับเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าจากภาคอีสานเข้าสู่กรุงเทพนะครับจะพบนะครับว่า มีปริมาณรถนะครับที่ไม่มากนะครับรถทั้งหมดสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับไม่มีรถติดสะสมนะครับในจุดใดจุดหนึ่งขณะเดียวกันนะครับมีข้อมูลจากตำรวจทางหลวงนะครับพบว่า หากตำรวจนะครับพบว่ามีข้อมูลนะครับรวมไปถึงพบว่ามีรถติดสะสมในจุดใดจุดหนึ่งนะครับก็จะพิจารณานะครับเปิดช่องทางพิเศษนะครับเพื่อเร่งระบายรถที่ติดสะสมนั้นทันทีครับ นี่คือสภาพการจราจรนะครับช่วงถนนมิตรภาพนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นเส้นทางที่มาจากตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับโดยพบนะครับว่าช่วงเช้าวันนี้มีปริมาณรถที่ไม่มากนะครับเคลื่อนตัวได้ไม่มีรถติดสะสมนะครับ เป็นที่คาดการณ์กันนะครับว่าวันนี้จะมีประชาชนนะครับทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพไม่ต่ำกว่า หกแสน คันนะครับซึ่งตำรวจทางหลวงนะครับได้เฝ้าจับตานะครับสภาพการจราจรนะครับในจุดนี้อย่างใกล้ชิดผ่านกล้อง ซี ซี ที วี นะครับหากมีจุดใดติดขัดนะครับก็จะเร่งเปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถทันทีครับ และคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพในวันนี้นะครับก็ขอให้เช็คสภาพรถนะครับรวมไปถึงเช็คสภาพเส้นทางการจราจรนะครับรวมไปถึงดื่มสุรานะครับในขณะขับขี่นั้นไม่ได้นะครับเนื่องจาก ที่จะป้องกันอุบัติเหตุนะครับที่อาจเกิดขึ้นนะครับภูมินทร์สารสมบูรณ์นะครับรายงานสดนะครับจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ